Neuen Blitzer, die stehen auf der B sechs am Abzweig Malkwitz Richtung Wurzen, dann auf der B siebenundneunzig in Pröthen-Michalken in beiden Richtungen und auf der B hundertsechsundsiebzig zwischen Lobstädt und Neukieritzsch. In Albernau auf dem Farbmühler Berg in beiden Richtungen wird geblitzt, in Bad Düben auf der Muldebrücke Richtung Leipzig.
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้เข้าเมืองนะคะ วันนี้ เข้าเมืองมาช้อปปิ้งนะคะ นี่ น่าเสียดายตอนหิมะ เยอะๆ มา <laughs> มาไม่ได้ <laughs> คือไม่เสี่ยงมาเราไม่มีธุระอะไรนะเพื่อนๆ แต่คนที่เขาทำงานเขาก็ต้องออก จากบ้านทุกวันนะเนาะ เนี่ยคนที่อยู่แถวเนี้ยนะมีบ้านแถวเนี้ยเนี่ยตามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถนนอย่างเงี้ย เช้าเช้ามาต้องมาออกมาตักหิมะออกนะเนี่ยตามถนนอย่างเงี้ยข้างบนนะส่วนข้างล่างหลวงเขาทำแต่ตามทางเดินเนี่ย ตามทางเดินเนี่ยต้องเป็นเจ้าของที่เป็นคนมาตักออกนะ ถ้าไม่ตักออกคนเดินลื่นหรือว่าอะไรเนี่ยเจ้าของบ้านรับผิดชอบนะเพื่อนๆนะ <laughs> ต้องถ้าให้มาตกทุกวันก็ต้องมานั่งตักทุกวัน ข้างบนหลังคาไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆเนี่ยให้ยายซูมให้ดูไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่ามันจะมีที่กั้นไว้อย่างนั้นน่ะกั้นคือ กั้นไว้ ไม่ให้หิมะมันร่วงลงมานะเพื่อนๆเนี่ยในในใน ไม่ใช่รางน้ำฝนนะ เป็นเหล็กกั้นขึ้นไปขั้นขึ้นไปเพื่อที่จะไม่ให้หิมะมัน เวลามันเกาะเกาะอยู่นานแล้วก็เวลาหน้าร้อนพอมันอากาศอุ่นมันจะร่วงลงมาเป็นแผ่นๆเงี้ย อืมมันจะเอ่อร่วงตกมา โดนคนหรือว่าอะไรเงี้ยเขาต้องมีที่กั้นหมดเลย นี่นะคะในเมืองมาซื้อของ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมาอีกเพื่อนๆจะมาซื้อหมูหมูลดลดราคาเหลืออยู่โลละเจ็ดสิบแปดสิบบาท สองยูโรนะเพื่อนๆหนึ่งยูโรมันก็สามสิบห้าสามสิบหกบาทเนาะยาย อ่า นี่นะคะ ถึงแล้วจ้า วันนี้จะเข้าไปจอดรถข้างในนี่ นี่นะคะ
Ja, okay.
ได้มาเพียบอีกแล้วเพื่อนๆอาทิตย์หน้ามาอีกอาทิตย์หน้าจะมาซื้อหมู อาทิตย์หน้าจะมาซื้อหมูตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ยนะคะเพื่อนๆหมดไป สี่พัน กว่าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบยูโร เนาะ แต่ได้ของมายังไม่ครบนะเพราะว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะไปอีกไปซื้อหมู ก็เลยเอาเท่าที่ ซื้อซื้อได้เร็วนะวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าคือว่าอาทิตย์หน้าจะไปอีกเราก็เลยแบบ เอาเท่าที่ซื้อได้ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวยายไปรีวิวให้ดูที่บ้านกลับแล้วเพื่อนๆวันนี้แดดออกดีมาก <laughs> หลังจากวันนี้เป็นต้นไปอากาศ สิบกว่าองศานะคะเพื่อนๆบวก นี่นะคะในเมือง หลังจากนี้ไป ร้อน อุ่นขึ้นเกือบยี่สิบองศาคิดดู <laughs> จากลบสิบ สิบห้าสิบหก เดี๋ยวจะบวกเป็นสิบเจ็ดสิบแปดองศา หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะเพื่อนๆอากาศโอ้ย หวังว่าจะอยู่อย่างนี้ ไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะมาติดลบอีกนะเออ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนเดิมที่ยายเคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ เนี่ย ชมเมืองไปนะคะเพื่อนๆน่าเสียดายไม่ได้มาตอนหิมะเนาะ หิมะก็ออกไม่ได้ ก็ ถ้าคนทำงานถ้าถ้าเกิดแฟนยายทำงานมันก็ต้องตักหิมะออกจากบ้านนะนะแต่นี่มันไม่จำเป็น ต้องตักอะเนาะอืมมันต้องแบบเขาใช้รถอะนะคนตักไม่ไหวหรอกเพื่อนๆถ้ามันตกทุกวันก็ต้องตักทุกวันนะ เอออยู่นี่เขามี อะไรนะอำนวยความสะดวกขอแค่ให้มีเงินอะนะเพื่อนๆเออคนไปทำงานไม่มีใครเขา ถ้าถ้าแบบบ้านยายอะนะบางคนเขาก็หน้าบ้าน น้อยๆเขาก็ตักออกได้แต่สำหรับบ้านยายอะนะอืม ต้องใช้รถกวาดรถคันเล็กๆอะนะรถก็รถไถยายนั่นแหละรถไถยายนั่นน่ะก็ซื้อข้างหน้ามาใส่ก็ ตักหิมะออกได้นะอย่างรถไถยายเนี่ยโอ้เปลี่ยนแปลง ได้หลายอย่าง เอามาใส่นะเอามามาต่อข้างหน้า ทั้งตัดหญ้าทั้งพรวนดินทั้งไถดิน ได้หลายอย่างตักหิมะได้เออ เขาดัดแปลงมา จะไปแวะดูห้างไอ้ที่เขาขายพวก เขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับสวนอะนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าเพราะโควิดเขาไม่เขาเปิดแค่ห้าง แค่ห้างของกินนะนะเพื่อนๆของของแบบว่า อย่างอื่นเฟอร์นิเจอร์หรือ เครื่องทำสวนอะไรเนี่ยเขาไม่เปิดแต่ว่าลองแวะไปดูหน่อยเออ จะไปซื้อ รองเท้าบูท <laughs> มันขาดเพื่อนๆนะ เพราะว่าช่วงมันต้องใส่รองเท้าบูทเพราะว่ามันแฉะมันแฉะช่วงนี้มันแฉะแล้วมัน มันขาดมันก็เปียกนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าไปดูเฉยๆไม่งั้นก็ต้องสั่ง แฟนยายไม่ชอบสั่งของสั่งไม่เป็นหรอกแต่ว่า ให้ข้างบ้านเขาสั่งให้อะไรเงี้ยแต่แฟนยายไม่ชอบเออสั่งเพราะว่า มันเหมือนไม่เหมือนขายายนะยายเบอร์ไหนก็เบอร์นั้นใส่ได้แต่แฟนยายมันต้องลองอะเนาะรองเท้าไม่ใช่รองเท้านี่ยากรองเท้าบูท สมมติว่าเอาเบอร์นี้มามันก็อาจจะแคบข้างบนอะไรน่ะมันเขาเรียกทรงมันไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันอ่ะนะเออนั่นแหละ สั่งยาก อีกอย่างหนึ่งแฟนยายไม่ค่อยชอบสั่งของทางอินเทอร์เน็ตหรอกมันไม่ได้เห็นของอะเนาะเคยสั่งเห็นไหม <laughs> ไอ้โต๊ะไอ้นั่นอะ <laughs> สั่งครั้งแรกครั้งแรกที่สั่งมาก็เจอเลย โต๊ะอะไรนะนั่งอาบแดดอะ มาถึงบ้านพังหมดเลย นี่กลับแล้วนะคะเพื่อนๆตกลงได้อยู่เดี๋ยวยายไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะ รองเท้าบูทสองคู่เพื่อนๆก็เขาเปิดแบบว่าโอ้โหยืนรอนานเลยไม่ใช่ให้เราไปเลือกนะเพื่อนๆ ก็มีคนมา ซื้ออยู่ หลายคนอยู่นะเพื่อนๆยายไม่ได้ลงหรอกแฟนยายลง นี่นะคะ แฟนยายบอกว่าโชคดีบางคนเขาคือเขาสั่งว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปเอาโน่นเอานี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีบังเอิญแฟนยายไปก็มีคนอยู่เนาะมีคนอยู่ข้างนอก ก็บอกเขาไปถึงก็ต้องยืนรอเป็นแถวเนาะนาน ก็บอกเขาว่าถามเขาว่ามีรองเท้าบูทไหม อะไรเงี้ยเบอร์นู้นเบอร์นี้อย่างเงี้ย เขาก็ไปเอามาให้ แต่แฟนยายไม่ได้ลองหรอกคือมันชักช้าเดี๋ยวลองที่บ้านเดี๋ยว เอ่อใส่ได้ไม่ได้ก็จะเอาไปคืนเนาะ แต่แฟนยายซื้อเบอร์ใหญ่กว่าเดิมมานะ เพราะเขาไม่ได้เปิดห้างพวกนี้จริงๆยายอยากได้ไอ้นั่นด้วยแหละไอ้อะไรนะปุ๋ยปุ๋ยใส่ ไอ้ดินดินดินเพาะ ดินเพาะเอ่อผักอะนะแต่ว่ามันยุ่งยากนะเพื่อนๆมันหนักอะเนาะมันเขาไม่ได้ให้เอารถเข็น ไปขนแล้วก็มันก็ไม่ไม่จำเป็นอะไรเขาก็อาจจะ ไม่ได้ขายหรือเปล่ายายก็ไม่รู้ เนาะอันนี้คือซื้อของเล็กๆนะ มันไม่ได้เอารถเข็นไปขนเอา เนาะเดี๋ยวรอดูก่อนเมื่อไหร่เขาจะเปิดมันนี่แหละมันถึงช่วงหน้าร้อนเขาก็จะเปิดแล้วมั้งดูก่อนเด้อ เดี๋ยวได้อะไรมั่งได้ยายไทยให้ดูที่บ้านเด้อ ดูเพื่อนๆ <laughs> หิมะละลายหมดทุกอย่างเขียวขจีเลย อันนี้คือข้าวสาลีนะคะ เขียวๆนี่ นะข้าวสาลี ส่วนที่เหลืองๆนั่นก็คือแบบว่าเขาปลูกไว้ทำเป็นปุ๋ยเนาะที่เหลืองๆนะ นี่ป่าที่ยายไปหากระเทียมป่าเนาะข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านที่ยายอยู่ เขียวๆนี่ก็คือ ข้าวสาลีนะคะ ปีนี้ปีที่แล้วปลูกเอ่อ คาโลน่า นะ ยายมองไม่เห็นแล้วมันมันย้อนแสง เนาะ ไป ถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่ง